ในแดนอสุราที่เวิ้งว้างไกลโพ้น ตั้งตระหง่านเมืองอสุรานคร นครที่ประดับประดาด้วยปราสาทหินทมิฬ และมหาพีระมิดสูงเสียดฟ้า ปกครองโดยท้าวอสูรศักดา ยักษ์ผู้เกรียงไกร เขามีเขาสองข้างโค้งงอคล้ายกระบือ ผิวหนังเป็นสีแดงฉานดุจเพลิง มีดวงตาที่ลุกโชนไปด้วยพลังอำนาจ ท้าวอสูรศักดามีความสุขล้นปรี่กับนางมณีรัตน์ภรรยาผู้เลอโฉม นางมีผิวขาวผ่องดังงาช้าง ผมดำขลับราวรัตติกาล ดวงตาสุกใสเป็นประกาย นางเป็นที่รักยิ่งของท้าวอสูรศักดา และเป็นดั่งดวงใจของอสุรานคร แต่ทว่าในอีกฟากหนึ่งของโลก มีเมืองรากสัตธานี ดินแดนที่ปกคลุมด้วยเงามืดและภูเขาไฟที่คุกรุ่น ปกครองโดยท้าวรากสัตว์สิงหนาฏยักษ์ผู้ทะเยอทะยานและเต็มไปด้วยความริษยา เขามีร่างกำยำปกคลุมด้วยขนสีดำดุจถ่าน ดวงตาแดงก่ำราวกับเพลิงอเวจี หางของเขาฟาดฟันได้ราวแส้เหล็ก ยามที่ข่าวลือเรื่องความงามของนางมณีรัตน์เลื่องลือไปถึงหู ท้าวรากสัตว์สิงหนาฏก็ถูกครอบงำด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะครอบครองนาง สารท้าทายถูกส่งไปถึงท้าวอสูรศักดา พร้อมข้อเรียกร้องให้นางมณีรัตน์มาเป็นภรรยา ท้าวอสูรศักดาปฏิเสธอย่างไม่ลังเล ด้วยถ้อยคำที่กึกก้องไปทั่วทั้งสองดินแดน นางมณีรัตน์คือดวงใจของข้า ไม่มีทางที่นางจะตกไปอยู่ในมือของเจ้า คำปฏิเสธนั้นจุดชนวนความโกรธแค้นในใจท้าวรากสัตว์สิงหนาฏเปลวไฟแห่งสงครามจึงเริ่มคุกรุ่น กองทัพอสูรและรากสัตว์ต่างระดมไพร่พลและเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ ยักษ์แต่ละตนมีอาวุธคู่กายที่น่าเกรงขาม บางถือคทาเหล็กขนาดมหึมา บ้างมีหอกสามง่ามที่ปลายแหลมคม บ้างใช้กรงเล็บที่สามารถฉีกกระชากหินผาได้ การฝึกฝนเกิดขึ้นอย่างหนัก เสียงคำรามดังกึกก้องไปทั่วทั้งสองเมือง การปะทะกันครั้งแรกเกิดขึ้นที่พรมแดนระหว่างสองอาณาจักร กองทัพของท้าวรากสัตว์สิงหนาฏเคลื่อนพลราวคลื่นยักษ์เข้าปะทะกับทัพอสูรของท้าวอสูรศักดา แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นด้วยแรงกระทบ เลือดนองแผ่นดิน เสียงอาวุธกระทบกันดังสนั่นหวั่นไหว ท้าวอสูรศักดาพุ่งเข้าใส่ท้าวรากสัตว์สิงหนาฏด้วยพลังอันมหาศาล เขาสาดพลังเพลิงออกจากฝ่ามือ ในขณะที่ท้าวรากสัตว์สิงหนาฏโต้กลับด้วยลมพายุที่บ้าคลั่ง เวทมนต์และอาวุธเทพต่างฟาดฟันกันอย่างไม่ลดละ สร้างความพินาศไปทั่วบริเวณ สงครามดำเนินไปอย่างดุเดือด เมืองทั้งสองได้รับความเสียหายอย่างหนัก ปราสาทพังทลาย หินผาถล่มลงมา ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก นางมณีรัตน์มองดูเปลวไฟและควันดำที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าจากหอคอยสูงของอสุรานคร หัวใจของนางบีบรัดด้วยความทุกข์ทนระทม ความกลัวเกาะกุมจิตใจเมื่อนึกถึงอันตรายที่สามีต้องเผชิญในสมรภูมิรบ ท้าวรากสัตว์สิงหนาฏแม้จะพ่ายแพ้ในศึกครั้งแรก แต่เขากลับไม่ได้ยอมแพ้ เขาเป็นยักษ์ที่เจ้าเล่ห์และมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆ ในช่วงพักรบที่กองทัพทั้งสองฝ่ายต่างถอนกำลังออกไปฟื้นฟู ท้าวรากสัตว์สิงหนาฏก็ได้ใช้โอกาสนี้ลอบแทรกซึมเข้าสู่อสุรานคร เขาใช้พลังล่องหนและเวทมนต์อำพรางกาย เข้าไปในปราสาทหลวง และลักพาตัวนางมณีรัตน์ไปจากอ้อมอกของท้าวอสูรศักดาที่หลับไหล เมื่อท้าวอสูรศักดาตื่นขึ้นมาพบว่าภรรยาอันเป็นที่รักหายไปจากข้างกาย ความโกรธแค้นก็พวงพุ่งขึ้นมาจนแทบจะเผาผลาญทุกสิ่ง เขากรีดร้องก้องฟ้าด้วยความเจ็บปวดและเกรี้ยวโกรธ เจ้าต้องชดใช้ท้าวรากสัตว์สิงหนาฏ ด้วยแรงโทสะ ท้าวอสูรศักดาและกองทัพอสูรที่เหลือสลอดได้ออกติดตามไปอย่างไม่ลดละ พวกเขาเคลื่อนพลราวพายุบุกเข้าสู่ใจกลางเมืองรากสัตธานี การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดกว่าครั้งใดนั้น เสียงคำรามของยักษ์ทั้งสองดันสนั่นหวั่นไหว ท้าวอสูรศักดาใช้พละกำลังที่มีทั้งหมด ฟาดฟันใส่ท้าวรากสัตว์สิงหนาฏด้วยความแค้นที่สุมอยู่ในอก ท้าวรากสัตว์สิงหนาฏเองก็ต่อสู้ตอบโต้ด้วยความบ้าคลั่ง ทั้งสองปะทะกันอย่างดุเดือด ร่างกายของทั้งคู่เต็มไปด้วยบาดแผลสาหัส แต่ไม่มีใครยอมใคร ในที่สุดด้วยพลังแห่งความรักและความแค้นที่สุมอยู่ในอก ท้าวอสูรศักดาได้รวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายซัดพลังเพลิงอันรุนแรงใส่ท้าวรากสัตว์สิงหนาฏจนร่างของเขาปลิวไปกระทบกับหินผาขนาดใหญ่และนิ่งไปในที่สุด ชัยชนะเป็นของท้าวอสูรศักดา นางมณีรัตน์ได้รับการช่วยเหลือ และได้กลับมาสู่อ้อมกอดของสามีอันเป็นที่รักอีกครั้ง เมืองทั้งสองกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง แม้จะเต็มไปด้วยร่องรอยบาดแผลจากสงคราม แต่ความรักของท้าวอสูรศักดาและนางมณีรัตน์ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า รักแท้จะนำมาซึ่งชัยชนะเสมอ